สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ มาดูนางด้วยจ้ะพี่น้อง เนี่ย นอนเล่นชิวๆอืม กินลมชมดาวอยู่ข้างบนนู่นน่ะ อืม นี่ ดูนาง อ่า นี่ นอนเล่นชิวๆ อ่า กินลมชมดาวเนี่ยเนี่ย ลมเย็นเย็นได้พี่น้องข้างบน นี่ ลมเย็นมาก อยู่บนหลังคาได้เนี่ย นี่ รอแม่กาแฟ ส้มโอ นี่ส้มโอ <laughs> เราถ่ายจากข้างนอกนะพี่น้องเนี่ย ถ้วย กาแฟไปไหนเนาะไม่มาแล้วกาแฟเนี่ย โอ้ย รอกาแฟกลับบ้านพี่น้อง ไปไหนแล้วล่ะ ยุงก็เยอะ แม่กำไรก็ กินลมชมวิวข้างบนนะพี่น้องเอ้ย จ้า อะไรลูก เข้าบ้านยัง ยังไม่ถึงเวลาเขาเข้าบ้านในดำปี เขาเข้าบ้านไม่ได้หรอกพี่น้อง เข้าแล้วก็ร้องออกมา อืม อืม แขกป่านนี้มันยังไม่ยอมกลับบงกลับบ้านนะขายถั่ว เงียบแล้วเด้พี่น้อง เนี่ย เงียบปิดเลยนะ กาแฟไปไหนเนาะกาแฟไหนเนาะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องอืม นอน ไปไหนละ ปีนไปไหนแล้วเนี่ย ปีนไปไหนละ ขึ้นข้างบนแล้วมั้ง ไปละไต่เล่นละ อืม อืม โอ้ยอยู่นู่น นางจะลงมาแล้วพี่น้อง นู่น ลงมาแล้ว ลงมาเร็ว ฮะ ลงมา กำไร ลงมายัง เร็ว ลงมาเร็ว ลงมา ลงมา ไปแล้ว ได้ยินเสียงอะไรหน่อย นางกำลังกระโดด <laughs> เจ้าดำปี จะลงมายังเนี่ยฮะฮะ ฮะ หืม อืม นางจะจับจิ้งจก อืม แล้ว ลงมา อะไร นี่ก็ เนี่ย รถมาแล้วเร็ว รถ
ไลฟ์สดอ่ะ
ไม่อะถ่ายคลิป
ไลฟ์สดหรือไลฟ์ เขาทราย
ลง ฮะ
ไลฟ์สดหรือไลฟ์เขาทราย
ถ่ายคลิป เอ๊ะรถเหยียบแล้วนะ
มันมีประกันนะคันนี้บอกให้
เออ กำไร จะลงมายังเนี่ย เออ ไม่ยอมเข้าบ้าน ฮะ ไม่ยอมเข้าบ้าน เออไปโน่นละ ไปโน่นแล้วนะ เออ มาเร็ว ขโมยเทิงคุณแล้วบัน อ่ะ ขโมยอยู่ข้างบนนะพี่น้อง <laughs> เออ อืม ก็ ขอปิดคลิปก่อนได้จ้าเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนจ้าสวัสดีจ้าพอกันไหม